อืมกลับมาแล้ว
ยังอยู่กับพวกเรานะคะ
ค่
ใช่แล้ว
กลับมา
ะ
ค่
แล้ว
อือหือ
ะ
ตอนนี้
นี่เดี๋ยว จ้ะ
อะไรที่เป็นกระแสมากที่สุด
นั่นก็คือ
ดิฉันต้องบอกว่าละครสับ
ลูกทาส
เออลูกทาส
จริงค่ะ แม่นิ่มเรียบร้อยดีต้องดูนะคะ
เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบนะละครอลังการเนาะ
ขายของไปอีก
ละครดีละคร
อืม
เออแต่เขาดูอลังการมากเลยนะ
ดีฟอร์มใหญ่ อลังการ
กี่
อลังการ
จริงค่ะ
ล้านคะ
แล้วละมุนน่ะ
เจ็ดสิบกว่าล้าน
เจ็ดสิบกว่า
จริงเหรอ
เจ็ดสิบกว่าล้านจริง
ล้านต้นทุนตายละ
แต่ชอบมากเลยนะเนื้อเรื่องละมุนมากเลยอ่ะ
เออ
ละมุนดูดีค่ะดูไปเรื่อยๆทุก
อืม
เออเออ
คนสวยมาก
ค่ะ แต่ว่าเราจะพูดเรื่องสามีตีตานะในเบรกเนี้ย
เออไม่เกี่ยวเลยนะไม่เกี่ยวเลยนะลูกทาสอ่ะ
เอาเหรอ ขายของตัวเองอยู่นะจุดนี้อ่ะ
เอออ่ะได้ได้ให้ขายให้
เออ
ขายลูกทาสก่อนดูลูก
ขาย
เออ
ทาสเหมือน
อ่ะลูก
เออเออยังไงยังไง
กันสนุกมากค่ะเมื่อคืนนี้เนี่ย
เฮ้ยยังขาย
ท้องไง
ขายต่อ
ขาย
ขาย
ขายต่อ
ต่อ
ท้องตอนท้องแล้วแบบ
เออเออท้องท้องแล้วยังไง
เออเออเออ
ตกไปที่โต๊ะแล้วพระเอกอะไปอุ้มดิฉันโกรธมาก
เออ
อ้าว
นอนไม่หลับเลยนะจุดนี้
เออ นอนไม่หลับจ้ะฝันร้ายฝันร้ายเลย
ฝันร้ายทำใจ
อะไรเหรอ
เอ
ไม่ได
อื้
แต่
อ
ม
เป็นละครที่แซ่บมากจริงนะคะ
แซ่บ
ใช่แล้วจุ๋ยก็เล่นได้ร้าย
เมื่อวานได้มีโอกาสเจอพี่จุ๋ยที่
ค่ะ
ค่ะ
ละครซิทคอมนะคะคัพเค้กรักล้นครีมของ Workpoint
อืม ค่ะ
ค่ะ
ของเรานี่เองนะคะ
อืม
ก็ได้ไปสัมภาษณ์มาว่าทำไมถึงร้ายขนาดนี้
ตัวจริงร้ายอย่างนี้
อืม
กระแสเป็นยังไงบ้างโอ้ย
เปล่าไม่นี่ อืม
เออ
โกรธ
เออโกรธ
ไปฟังกันดีกว่า
เออ
โกรธ
ค่ะ
ค่ะ
เออโกรธโกรธ
แม่
ค่ะดีดีดีจนแบบน่าตกใจอะไรเงี้ยไปไหนก็มีแต่คนทักอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ตอนนี้ได้ข่าวว่าทุกคนนี่พุธพฤหัสนี้จะไม่ทำงานเย็นเขาจะต้องรีบกลับ
จริงป่ะ
ไปดูละครจริงๆกระแสเมาส์มาเรารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจดีใจค่ะถ้าเกิดจะช่วยให้การจราจรในกรุงเทพเนี่ยมันดีขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อืม
รถไม่ต้องติดในช่วงเย็นของวันทำงานทุกวันพุธพฤหัสก็จะดีใจมาก
ค่ะจริงๆ เรื่องจะร้ายอีกไหมพี่จุ๋ยคะ
อุ้ยขอให้คลอดลูกนะคะ
อืม
non-stop ค่ะจริงๆคือแบบตอนนี้ก็คือเริ่มเริ่มกลัวเล็กน้อยเพราะว่าคนแบบเริ่มเกลียดจริงจังแล้วนะคะเริ่มแบบด่าเต็มหน้าเฟซเลยนะคะ
อืมอืม ในโซเชียลนี่คือแบบเธอเป็นอะไรเธอไหวไหมสายน้ำผึ้ง
เออใช่แบบมโนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะลุ้นกับกับสิ่งที่เราทำในทุกๆฉากบางทีเป็นฉากง่ายๆเช่นฉากแกะของขวัญน่ะก็คืออยากจะรู้มากเลยว่าตกลงมันคืออะไรทำไมแกแกะช้าขนาดนี้อะไรเงี้ย
สามารถยืดไปได้อีกตอนหนึ่ง
โอ้ทิ้ง timing เยอะมากอืม
ตอนนี้มีเป็นแผงแผงผังสามีตีตาคนนี้รักคนนี้ชอบคนนี
อ้าเพื่อที่จะให้แบบเข้าใจเนื้อเรื่องกันโดยละเอียดนะคะเพราะว่าจริงๆไม่ใช่แค่พวกเรานะคะยังมีนักแสดงผู้ใหญ่ซึ่งแบบก็เด็ดไม่แพ้กันนะคะทุกคนแบบเล่นไว้เจ๋งกันมากค่ะ
อืม เข้าใจ ค่ะ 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 วันก่อนพิธีกรสวยเฉียบเนี้ยมีพี่แนนพี่แนนปิยดาพี่พี่พี่เมเฟื่อง
อะฮะ ค่ะ
พี่หนุยเมาส์
อะฮะ มาว่า
เมาส์แซ่บมากใส่น้ำผึ้งเราอยากจะเมาส์อะไรกลับไปให้พิธีกรสามสาวดีไหมคะพี่จุ๋ย
<laughs> ไม่เมาดีกว่านะคะเพราะว่าเออสามสาวน่ารักสวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่เมย์เพิ่งไปเยี่ยมบ้านจุ๋ย
อืม
ที่ที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่ารักกันอยู่แล้วงั้นไม่เมาแล้วกันขอให้เมาสายน้ำผึ้งดีกว่า
ค่ะ จะมีโอกาสสายน้ำผึ้งไปแจมเมาส์กับพิธีกรเราได้ไหม
<laughs> ถ้ามีโอกาสนะคะถ้าไม่นัดเช้ามากหนูจะไปอยู่อันนี้อาจจะถ้าเกิดมันต้องเนี่ยซ้ำคิวไงมันนัดเช้าเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ก็ดูติดตามตลอดนะสวยเฉียบเนี้ยบค่ะก็มีความรู้สาระบันเทิงอะไรครบเลยค่ะจริงๆจริงๆต้องบอกว่าคือเรื่องเนี้ยตั้งใจและทุ่มเทมากกับบทบาทนี้เพราะว่ามันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้เราต้อง
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
ต้องตั้งใจเนื่องจากว่าแบบหนึ่งเป็นร้ายด้วยสองมาเล่นกับช่องสามสามพี่แอนฝากความหวังไว้อะไรเงี้ยมันเลยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะค่ะก็จุ๋ยก็ตั้งใจเต็มร้อยเกินร้อยด้วยซ้ำจริงๆแล้วค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าในละครเนี่ยนอกจากความแซ่บของการตบกันแย่งผู้ชายกันเนี่ยมันยังมีเรื่องอื่นอีกนะที่มันเป็นสาระที่จะทำให้แบบเออสังคมมันดีขึ้นถ้าไม่เอาตัวอย่างของคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะคนไม่ดีสุดท้ายก็ได้รับกรรมไม่ดีก็อยากจะฝากไว้ค่ะคือจริงสามีตีตาเนี่ยนอกจากความแซ่บความมโนของสายน้ำผึ้งนะคะยังมีความสนุกครบรสคติเตือนใจนะคะถ้าเกิดดูแล้วได้อะไรคิดตามเนี่ยถือว่าคนดูได้อะไรมากกว่าความแซ่บของละครแน่นอนค่ะ
เออ
มีมี
อันนี้คัพเค้กไงคัพเค้กกับวุ้นครีม
เออ ใช่เออแต่แปลกฉันสังเกตนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยจะต้องขายร้ายคนจะชอบดูคนจะชอบดูยิ่งร้ายคนยิ่งติดแต่ถ้าเป็นเกาหลีต้องขายเศร้า
ค่ะ อืม ขายเศร้า
เนอะแปลกนะ
ขายแบบรักซ้ำซ้อน อุ้ยตายแล้วปริศนาเยอะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
ดูแล้วน่าติดตาม
ใช
แต่นี่ก็เป็นเสน่ห์นะคะ
่
ค่ะ
ค่ะ
แต่เมื่อพูดถึงสามีตรีตาเนี่ย เราก็จะต้องมาพูดถึง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ของเราในวันนี้นิด
ด
เป็นยังไงี
นึง
ค่ะคุณนุ้ย
คะเกี่ยวเนื่องไหมคะ
ถามกันเลยดีกว่า
ว่า
ว่าคุณจะนอกใจแฟนคุณด้วยสาเหตุใดสมมุติถ้าจะนอกใจมันจะต้องเป็นเพราะ
อืม
สาเหตุอะไรอะไรอย่างนี้
อะไร เอออุ้ยตายแล้ว
ไม่รู้ว่าไม่ได้มีมัธนัสเออ
คำถามเราผิดศีลธรรมเนาะ
ไม่ไม่ได้จริง
เออเออเออไม่ได้ไม่ได้
คือคือไม่เคยคิดจะ ไม่ได้ไม่ได้
มันมันไม่ใช่เราอะที่จะ
มันรับไม่ได้เอาคนคุณผู้ชมแล้วกันนะคะก็ส่งกันมา
เออ นะคะ
ถ้าจะนอกใจถ้าเขานอกใจเราก่อนใช่ป่ะ
ถ้าสนใจอะไร
เราจะอยู่แบบเศร้าๆทำไมอะไรประมาณนี้มา
เออ อ๋ออ่าแชร์มาแชร์
เออแชร์
อืม
มานะ
มานะ
นะ
คะสี่
คะ
จ๊ะ
สองสองหนึ่งห้าห้าห้าค่ะ
เอาล่ะมาถึงเรื่องราวที่เราจะนำมาฝากเพราะว่าจุ๋ยเขาบอกว่ารายการสวยเฉียบเนี้ยบเรามีสาระ
ค่ะอ่าอ่าอ่ามีไหมล่ะ
ควรจะมีบ้าง
เราก็ต้อง
อ่ะ
เรามีสาระ
<laughs> มี
มีสาระ
อ่า
มี
สาระแรกก็คือว่าทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ได้มีการออกมาเตือนนะคะสำหรับสาวๆนะคะในช่วงหน้าร้อนนี้ที่หลายๆคนนะคะจะไปออกกำลังกายหรือว่าจะดับร้อนด้วยการว่ายน้
ค่ะ เออสาระ
อืม
ำสาระไหม
อ่ะ
เฮ้ย
คะ
สาระสาระ
เราเราหน้าตาก็ดูมีสาระด้วยฉันชอบต่อค่ะต่อต่อ
เออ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 เอาเป็นนักข่าวสินักข่าวใส่สูท
ในขณะนี้นะคะทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มีการออกมาแจ้งเรื่องอาการอักเสบทางปากช่องคลอด
<laughs> โอ้โอ
โดยเฉพาะเมื่อปัสสาวะไหลออกมา
เพราะอะไร
โอ้
ถูกบริเวณนั้นหรือบางคนเนี่ยพอเถอะค่ะ
ค่ะ เออพอพอ
ไม่มีใครไม่มีใครเบรกดิฉันเลยเหรอคะ
ไม่มีไม่มีชอบ
ฉันชอบ
ขอเบรก
เอ
ชอบชอบชอบ
ตัวเองนะคะก็คือว่าเขาจะออกมาเตือนเนื่องจากว่าหลายๆคนช่วงซัมเมอร์เนี่ยเขาก็จะออกไปว่ายน้ำ
อ ค่ะ
ใช่ค่ะทุกคนไปเที่ยว
กันใช่ไหมคะ
อืม
และหรือว่าบางคนแบบว่าชอบแบบอ่ะว่ายน้ำออกกำลังกาย
ทะเล
หรือไม่ก็ดับ
อืม
หรือไม่ก็ดับร้อน
ร้อน
อืม
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยแหละไออันตรายตรงนี้เนี่ยโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะก็คือเชื้อโรคเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเชื้อราเองเนี่ยนะคะหรือว่าโรคพยาธิเชื้อพยาธิเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ หุย
มันสามารถอยู่ได้ในน้ำในสระว่ายน้ำของเราเนี่ยแหละโดยเฉพาะถ้าเกิดสระไหนนะคะที่เป็นสระคลอรีน
โกรธ
อ่ะ
แล้วก็ใส่คลอรีนน้อยเกินไป
อ๋อ
เชื้อพวกนี้มันสามารถอยู่ในสระว่ายน้ำได้ถึงสามสิบนาที
อ้าว
เฮ้ย
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคนอื่นหนึ่งคนมีเชื้อมีเชื้อรา
สามสิบนาท
ลงไปในสระนั้นแล้วเราไปว่ายอยู่ใกล้ๆเขาอยู่ข้างๆเขาหรือผ่านเขาหรืออะไรเงี้ย
ี
ภายในห้วงเวลา
ใช
มันก็
สามสิบนาที
่
กระโดดมาอยู่ที่เรา
นั้น
ถูกมันก็จะ
เออ
สอดแทรก
ชอนชัย
ชอนชัยเข้ามา
โอ๊ยกลัวคำว่าสอดแทรกช้อนชัย
เอ
เ
อะ
ออยู่ในช่อง
ออ
มันดูน่ากลัว
คลอดเราจริงค่ะ
เออ
ก็เลยจะทำให้เกิดการอักเสบนะคะ อาจจะมีการแสบอย่างที่
ค่ะ อืม
อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะคะคันหรือมีอาการตกขาวได้
ค่ะ
อ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องถ้าเกิดอยากจะหลีกเลี่ยงเราก็ต้องดูด้วย
ืม
ค่ะ
ว่าสระว่ายน้ำนั้นๆที่เราไปใช้บริการเนี่ยเขามีมาตรฐานมากน้อยแค่ไหนนะคะหรือว่าถ้าเกิดเราแจ็คพอตจริง
อืม ค่ะ
ๆ เกิดอาการนะคะ หลังจากที่เราได้ไปสัมผัสหรือว่ามีการหลังจากที่เราไปว่ายน้ำมาแล้วเนี่ยเอ๊ะดูมีการผิดสังเกตพบแพทย์นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้ รู้เร็วก็จะได้หายเร็วนั่นเองค่ะอืม
ค่ะโอ๊ย
ค่ะ
สาระสาระเนาะ
สาระดีอ่ะเออเลิศ
เอ อ มาถึงดิฉันบ้างนะคะ
ค่ะ
ประกาศตัว
อยากมีสาระ นางอยากมีสาระด้วย
คุณผู้ชมคะ ประกาศตัวสนับสนุนชาวรักร่วมเพศมาตลอดค่ะ
ว้า แนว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 
ธนาคารเอ เอ็น ซี ในออสเตรเลียนะคะ
ค่ะ
ธนาคาร เอ เอ็น ซี ในออสเตรเลียค่ะ เขาเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของงาน
ค่ะ
Mardi Gras ของชาวเกย์ในซิดนีย์ Mardi Gras คืออะไรถ้าคุณผู้ชมนึกถึงงาน
อ๋อค่ะ ค่ะ
festival carnival
ค่ะ อืม
carnival ใน
เนี่ย
ในบราซิลนะคะ
ค่ะ
นี่คืองานแบบเดียวกันเลย แต่ที่ซิดนีย์นะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าธนาคารเนี้ยแปลงโฉมตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็
ค่ะ
รับบริจาคเงิน เวลาคุณไปกดเงินในตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยจะมีสลิปให้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สลิปจะออกมาเป็นแบบว่าเหมาะกับเกย์
หืม
แล้วก็เงินค่าที่ไปกดเนี่ย
เฮ้ย
สมมติคุณเป็นบัตรธนาคารอื่น คุณไปกดคุณต้องเสียค่าธรรมเนียมใช่ไหม
ถูกถูกถูก
ค่ะ
เงินอันเนี้ยเขาจะเอาไปเข้าให้ในองค์กรการกุศลเกี่ยวกับเพศที่สาม
ค่ะ ฮะอุ๊ยดี
นี่ใจบุญ
เออดีเนาะ
จังเลยอ่ะ
แต่คุณไปดูดีไซน์ตู้ เอ ที เอ็ม ของเขาดีกว่า
โอ้
อยากเห็น
โห
เขาเรียกมันว่าเก
โอ้ ย
เก ทีเอ็
ที เอ็
ม
ม
เลิศ
แล้วยังไง แล้วยังไง เขาก็เอาไปติดสิ ธนาคาร เอ เอ็น ซี ดูซิ
อ้า
แซ่บอ่ะดูดิ
เลอค่า
ฉันรัก
เฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
ออสเตรเลีย
กิ๊บเก๋มากอ่ะ
เกทีเอ็
เลิศน่ารักจังเลยอ่ะ
ม เห็นไหมมันต้อง bling bling วิงวิง
เฮ้ ย
แล้วนี่เราไปกดได้ปะ
ได
กดได้เลย
ก็
้
คุณไม่เกย์ก็กดได้
ได้เหมือนกัน
ก็กดได้ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
คุณดูสิ นี่สลิปออกมาเป็นไง cash out and proud มีเงิน้และภูมิใจ
เฮ ยละ
เออ
ที่เป็น เอ
เออ เกทีเอ็ม
เออเก๋นะ
อใช่
เลิศอ่ะ
คนไปถ่ายรูปกันพรึบเลยคุณสนุกเนาะมันเป็นแคมเปญที่สนุก
น่าถ่ายอยู่
ใช่ไหมคะ marketing
marketing ของเขานะ
ค่ะ
ดีมากเลยนี่เขาก็เลยบอกว่า
อืม
นี่เมืองไทยก็น่าจะมีบ้าง เพราะว่าเมืองไทยเนี่ย ปริมาณประชากรเกย์ของเรานี่ก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะ
ถูกต้อง
ใช่ไหม
สู้นะสู้
Lady Boy ของเราอะนะ
นะ น่าจะมีบ้าง
และสวยแซ่บด้วยนะ
ใช่นะคะอืมนี่แหละค่ะ
อืม นะเพราะฉะนั้นก็เออเออก็เป็น
อัปเดตไปจากออสเตรเลีย
นะ ไม่แน่คุณผู้ชมไปออสเตรเลียก็อาจจะสามารถไปใช้เนาะเออเกที
ค่ะ เก๋ๆ
เอ็ม ได้
ไปเก ที เอ็ม แกแกเดี๋ยวฉันมาไป เก ที เอ็ม ก่อน
เรียก จีเอ็ม
รู้เลย เออเออเออ
ไม่ใช่
ค่ะ
นะเอาล่ะมาถึงหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ตรงกับ
อืม ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ที่เราบอกกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เรามาดูกันว่าผู้หญิงนอกใจอะไรคือแรงผลักดัน เมื่อสักครู่นี้ได้เห็น
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส บางคนก็บอกว่าอยู่ไกลแฟน
อืม
นะคะระยะทางมันบางทีมันอาจจะเป็น
อืม มันวูบหนึ่งจากความเหงาเขาบอกงี้มันวูบหนึ่ง
อืม อ่ะอันนี้อันนี้นี่คุณเอ๋มันวูบนึงหรือว่าบางคนบอกว่าแฟนไม่ค่อยใส่ใจ
อย่าอย่าขอร้องอย่า
แฟนไม่ค่อยใส่ใจ
ก็เลิกสิ
อืม
เออ นี่ไงก็เลยทำให้เป็นอาจจะเป็นหลาย ๆ สาเหตุที่
อืม
ทำให้ผู้หญิงนอกใจนะคะ คราวนี้มาดูกันเขามีการรวบรวมข้อมูลกันว่า
ค่ะ
เอ๊ะทำไมผู้หญิงยุคนี้เนี่ยมีการนอกใจผู้ชาย
อา
เดิมเนี่ยเราจะรู้สึกว่าผู้ชายนอกใจผู้หญิงใช่ไหม
เออมันรู้เออ
ใช่
เดี๋ยวนี้อย่างอะไรมันเออมันมันเท่า
รู้สึกเป็นมลทินมากสมัยก่อนถ้าผู้หญิงนอกใจผู้ชายนี่คือต้องโดนแบบประหารแล้วอะ
ไม่ได้นะ
เปล่าเออ
อันนี้ดูทุกอย่างจะเท่าเทียมกันละ
ค่ะ
อย่างแรกเขาบอกว่าผู้หญิงยุคใหม่ค่ะทำมาหากินเองไม่อยากง้อสามี
อืม
นะคะเพราะสมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงเราก็เนาะไม่ได้ถูก
ก็จริง
อืม
เปิดโอกาสในการทำงานหน้าที่การงานด้านการศึกษาใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเราก็เท่าเทียมกัน
ค่ะ เท่าเทียม
ค่ะ
เรียนเรียนได้สูงเหมือนกัน
กัน
ใช
บางคนเรีย่นสูงกว่าอีก
อา
อื มทำงาน
หน้าที่การงานอาจจะเอ้าฉันก็พึ่งตัวเอง
ค่ะ
บางคนก็ทำงานเก่ง
ได้
บาง
ผู้ชายอ่ะ
ใช่
คนนะได้เงินเดือนมากกว่าผู้ชายก็มี
ใช่
อืมถูกไหมคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วบางทีผู้ชายอาจจะไม่ดี หรือว่าฉันไม่อดทนแล้ว ดูแล้วไม่ไม่ถูกใจเลย
ค่ะ
ฉันหรือฉันทนมานานแล้ว
อืม
ไปดีกว่า ไม่ง้อ
อืม
ไม่ง้อขอเลิกมีคนอื่นได้
ค่ะ
ต่อมาข้อที่สองเขาบอกว่า
อืม
ความไม่เข้าใจกันเป็นบ่อเกิดของการมีกิ๊ก นี่โอ้โหตายละภาพนี้อะไรอะคะหวั่นไหวอะค่ะ
อืม ภาพนี้ตอบโจทย์มาก
ฮะ
ต ตอบโจทย์กับหัวข้อของคุณใช
กับกับหัวข้อนี้มากคือเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยโซเชียลเน็ตเวิร์กไงฮะเอออยู่ดีๆ
่ ค่ะ
เอ๊ะจะมีใครมา add ขอเป็นเป็นพงเป็นเพื่อน
แล้ว LINE บอกตรง LINE มันทำให้แบบแอบ
โอ้ยอันเนี้ย
โอ้
เมาท์กันได้ง่ายขึ้น
โอ้จริง
เนาะใช่ไหม
ใช่มันติดต่อแบบกันง่ายขึ้นนะทุกวัน
ง่าย
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่ไลน์นะ
เนี้ย
ค่ะ
ไอ จี สามารถส่งรูปแบบส่งรูปแล้วก็เขียนกันเป็น private message อย่างนี้ได้แล้วนะจ๊ะ
อ๋อใช่มันส่งได้โดยที่ private ได้
เออเห็นไหมล่ะ
มีคนส่งหาฉันตลอดเลย
นั่นไง
อ้าย
แต่ก็ไม่ไม่ไม่อ่านนะก็ลบเลย
อ้าว
นี่คือใครรู้เปล่า
ใคร
ฉัน
คนที่ส่งอะเหรอ
นั่งส่งมา
<laughs> แล้วไม่อ่านแล้วลบเลยด้วย
คนที่ส่ง
ลบ
ขอบใจ
อะเหรอ
เลย
นะเนย ส่งไปตั้งหลายรูป จำไว้
โอ้ย
ไม่ใช่คนอื่น
คนอื่น
ที่ไม่รู้จัก
<laughs> อ๋อ
ไม่มีเนี่ยค่ะส่งกันเอง
อ๋อ
ส่งกันเองส่งกันเองนะ
จริงเดี๋ยวนี้มันติดต่อกันง่ายอ่ะ
เนี่ย อืมก็เลยทำให้แบบ
ค่ะ
อืม
มีกิ๊กกักแบบว่าเอ้ยแอบแบบเฮ้ยคนนี้ก็ดีกว่าสามีเราหรืออะไรเงี้ยคนนี้
มันง่ายสมัยก่อนจะส่ง เอส เอ็ม เอส จีบกันนี่ต้อง สาม บาทนะ
ถูก
เดี๋ยวนี้ LINE ปุ๊บ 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 ไม่ต้องเสียเงินเลย
ฟรีแต่ขาด Wi-Fi ไม่ได้เท่านั้นเอง
เออ
นะต่อมาเขาบอกว่าการอยู่ก่อนแต่งก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ที่ทำให้ผู้หญิงเราเนี่ยคิดที่จะนอกใจได้เหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ อืม
บางครั้งเนี่ยด้วยความที่เราเหมือนกับสังคมยอมรับอะไรง่ายๆอ่ะแต่ก่อนอยู่ก่อนแต่งไม่ได้นะ
ค่ะ ไม่ได้
เออบางทีเราก็ยังรู้สึกว่าเราเรารู้สึกว่ายังยังยอมรับตรงนี้ไม่ได้นะแต่
ไม่ไม่เป็นที่ยอมรับ ทุกวันนี้ก็ยังนะ
อืมทุกวันนี้ก็ยังแต่ว่าบางคนบางกลุ่มเนี่ยรู้สึกว่าเออ
เออ มากขึ้นใช่
ก็ก็อืมอยู่ก่อน
เดี๋ยวนี้
ใช่
แต่ง
ได้รับการยอมรับแล้ว
คือพอพออยู่กันไปนานๆแล้วเนี่ยบางครั้งเราเห็นตัวตนเห็นอะไรบางอย่างรู้สึกว่ามันอาจจะมันไม่ใช่หรือว่ามันอาจจะเบื่อกันก็ได้เพราะมันไม่มีการพัฒนาไปมากกว่านี้ก็เลย
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เหมือนเดิม
ทำให้ผู้หญิงมีคนอื่นได้นะคะ
ค่ะ
อืม
หรือว่าข้อที่สุดท้ายศีลธรรมเสื่อมให้ค่าความรักน้อยกับวัตถุคือเขาบอกว่าณปัจจุบันนี้การให้ความสำคัญคือกับ
ค่ะ
กับเรื่องราวของของของเงินทองเนี่ยมีมากกว่าการที่เราจะให้ความจริงใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ คือให้น้ำหนักภายนอกมากกว่าภายใน
ถูกต้อง
วัตถุ
อื
อืม แล้วการที่
อืมมากกว่า
มใช่
เดี๋ยวนี้คือ เออ อ๋อ คนนี้มีกิ๊กเหรอ อ๋อแอบคุยคนนี้เหรอ
อืม
ทุกคนดูจะดูจะเฉยเฉย
ดูเฉยๆแล้วยิ่งบางทีเป็นกลุ่มเพื่อนยิ่งแบบ
ดูจะเรื่องมีกิ๊กดูเหรออ๋อเหรอ
โอ๊ย คนไหนยังไงไปอีก
เออ เออเล่าสิอืม
เออ
ดูจะส่งเสริมกันไปซะอย่างนั้น
จริงๆดูส่งเสริมกันไปซะอีกเนาะ
ค่ะอืม
อืม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องระวังกันนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
มันเรื่องราวแบบนี้เนี่ยมันอาจจะพูดกันได้ง่ายๆแหละ แต่ว่ามันอาจจะนำมาซึ่งปัญหาสังคมได้ในหลายๆด้าน
ค่ะ
อืม
เนาะ ไม่งั้น
อืม
ใช่
เดี๋ยวสังคมเราวุ่นวายไปหมด
ใช่
ใช่นะคะ
เลยจ้ะอืม
ค่ะ ขอบคุณด้วยจาก
นะ
โพสจัง ดอท คอม นะคะ
นะคะ
อืม
จ้ะ เอาล่ะ
ช่วงนี้ละสิคุณ
ช่วงนี้
ช่วงนี้เรามี
หลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าเราจะต้องเตรียมไปปาร์ตี้ใช่ไหมคะเนย
ไม่เราไม่ต้องเราไม่ต้องปาร์ตี้ก็ได้แต่ว่าเรา
ยังไงเนยเนยจะเชื่อมยังไงไหน
ทำไมอ่ะ
เนี่ย
เนยเชื่อมให้ฟังหน่อยสิ
ท่ามกลางความเร่งรีบของ
โอเ
เ
เราผู้หญิงทุก
ค
ออ
คนนะต้องสวยแล้วก็แบบเราทำงานไง
สวยได้เอง
อาใช
สวยได้เองพึ่งตัวเองวันนี้นะคะเราก็เลยมีเทคโนโลยี
่ค่ะ
นวัตกรรมค่ะ
ใหม่ที่ทำให้คุณสวยในเวลาอันรวดเร็ว
ค่
ค่ะ
นี่ไงนะคะอ้าว
ะ
คือใครคะ
ขอเชิญต้อนรับเลยนะคะคุณแนนวธิดาทิตานะคะจันหุ่นเชิญ
ค่ะ
ค่
ค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่
เลยค่ะสวัสดีค่
ะ สวัสดี
ะ
ะ
ค่
สวัสดีค่ะ
นี
สวัสดีคุณผู้ชมด้
ะ
่
วยค่ะ
คุณแนน คุณแน
เออ
น คุณแนน นี่เขาผ่านเวทีความงามด้วยนะ
คุณแนน
อุ้ยตาย
จ๊ะ
อ้าวเหรอ
มีการแบบว่าโปรโมทกันเองด้วย
เออได้ตำแหน่งอะไรนะจ๊ะ
เป็นรองนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
เอ
เอ
ค่ะ
ภูมิใจ
มันก็
้
ใน
อ
นาน
ย
ความศรัทธ
มากแล้วจริง
ไม่นานเลย
า รู้คุณค่าแต่แดน
ฉันอยู่บนเวทีไหนเนี่ย
พอแล้วค่ะ
ๆเราข้ามเรื่องนางสาวไทยกันไปก่อน
เออ อ่ะ
อ่
ให้นะคะ
โอเค วันนี้จะมา
า
นำเสนอ
บอกอะไรจ๊ะ
คือวันนี้นะคะนำมาแนะนำเป็นเครื่องหนีบถนอมเส้นผม
ค่ะ
ค่ะ
นี่เลยค่ะ
อืม
Maxi Styler ที่เป็น
ค่ะ
ค่ะ
เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่เขาบอกว่าเป็นการรวบรวมเอาเทคโนโลยีที่เป็นเกี่ยวกับการจัดแต่งทรงผมเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เอาจุดดีจุดด้อยทุกอย่างมาเอาจุดดีทุกอย่างมารวมกัน
ค่ะ
แล้วก็แก้ไขจุดบกพร่องต่างๆด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือเครื่องนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นการรวมเอาการหนีบผมที่คุณสามารถทำได้ทุกไซส์ไว้ในเครื่องเดียว
คือไม่ว่าจะผมสั้นผมยาว คือผ้าผม
ได้หมดเลย
ใช
ยาวบางทีก็ต้องใช้
่
ม้วนเล็กม้วนใหญ่อะไรอย่าง
อันใหญ่หรือเอออะไรอย่างนี้
ถูก
งี้
ใช่ไหมคะ
ต้องแม้แต่คนผมยาวเองบางครั้งบางทีเราอยากได้เอ้ยวันนี้เราอยากแบบม้วนแกนเล็กจะได้ดูฟุ้งๆเป็นตุ๊กตา
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราอยากได้แกนใหญ่จะได้ดูเป็น
ค่ะ
curl เบาๆ
อ๋อคือมีหลาย
ค่ะ
ก็ต้องเปลี่ยนไซส์นึกออกปะคะแต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยความพิเศษของเขาอยู่ตรงที่ว่า
แบบ
ยังไงคะ
ในหนึ่งเครื่องของเขาเนี่ยค่ะเขาสามารถเปลี่ยนใส่กรอบเพิ่มอย่างนี้
อ๋อขนาดได
เพราะฉะนั้น้เนี่ยจึงสามารถที่จะโอเคหนึ่งเลยคือเราหนีบตรงได้ค่ะหนีบตรงธรรมดา
อ๋อ ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราไม่ใส่ตัวปลอกเพิ่มเข้ามาเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นแกนเล็ก
ค่ะ
ซึ่งแกน
อืม
อ๋อ
เล็กเนี่ยสมมติว่าคนผมสั้นประมาณแบบประมาณผมสั้นประมาณบ๊อบแต่อยากให้มันดูเป็นเป็นหยิก
ค่ะ อืม
curl เล็กๆ
หยิกเป็น curl เป็น
ค่
เกาหลี
หยิกหยิก
ะ
หน่อยๆ
ก็สามารถทำได้หรือว่าคนผมยาว
อือหือ
เออ
ก็ทำได้แต่ถ้าสมมติอยากให้เป็นลอนกลางอารมณ์เกาหลีญี่ปุ่นอย่างของที่คุณเนยทำอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนี่ยชอบรอนประมาณนี้พอ
ค่ะ ประมาณนี้ใช่ก็คือ
แล้วสามารถทำเอง
ไม่ต้องหยิก
ค่ะ
ได้ด้วยไง
มาก
สามารถทำได้ค่ะใช่ก็คือแค่ใส่แกนเข้าไปตรงนี้ค่ะปั๊บก็จะ
แต่ว่าดีอ่ะ
อ๋อ
ขยับขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งไซส์
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากให้ดูเป็นแบบ
อืม
curl แบบเหมือนอารมณ์แบบฮอลลีวูด
ใหญ่ๆเอาใหญ่ เอาฟา
ฮอลลีวูด
ค่ะ
ร่าฟาร่า
คือแบบไม่จะแบบมันจะไม่มันจะดูแบบเป็นแบบเหมือนไม่ตั้งใจแบบเฮ้ยเซ็ตมาเบาๆ
อา ๆ ๆ ๆ
ค่ะค่ะ
สบายๆหรือถ้าเป็นคนผมสั้นปะบ่าอย่างเงี้ย
ค่ะ อ
ค่ะ
ค่ะคนผมสั้นปะบ่าอยากจะให้แบบมันดูเป็น
ืม
volume เป็นงุ้มเป็นงุ้มเหมือนเราไปไดยกโคนที่ร้านอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ
ค่ะ
ตัวตัวนี้สามารถ
ื
อ
ทำได้ แล้วจุดเด่นของเขาคือในเครื่องรุ่นนี้ของ
ืม
Maxi Styler เนี่ยค่ะเขามีระดับความร้อนให้เราถึง สิบเอ็ด ระดับ
ฮะ
ค่ะ
โห
สิบเอ็ด ระดับจริงๆก็คือต่ำสุดเนี่ยค่ะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบองศา
ร้อยสี่สิบ
อ๋อ
สมมุติเราอยากได้แค่ม้วน curl ๆสบายๆทำงานชั่วโมง
เบา
สอง ชั่วโมงเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ปรับแค่เบาๆ จะได้ไม่ต้องทำลายเส้นผมเรามาก แต่ถ้าเราอยากให้อยู่ทนทั้งวันพรุ่งนี้ก็ยังได้
ค่ะ
เออ
ก็คือ สองร้อยยี่สิบเลย
อันนี้ดิฉันชอบค่ะ
อันนี้เป็นจุดเด่นที่แนนภูมิใจนำเสนอทุกคนมาก
อืม
คือจริงๆอ่ะปกติไม่ได้เป็นคนที่แบบมาพูดอะไรอย่างนี้พี่นุ้ย
ค่ะ
แต่ว่าแนนเนี่ยพอรู้จักเครื่องนี้แล้วชอบมาก
ค่ะ
แล้วคือหนีบพกไปทุกที่เจอช่างคนไหนแนะนำแนะนำแนะนำจนอยู่ดีๆปรากฏผู้ใหญ่ได้ยินแล้วผู้ใหญ่บอกโอ้โหถ้าอินขนาดนี้มาพูดให้เลยดีกว่าไหม
อ๋อไหนๆแล้วแนนทำเองได้ไหมอ่ะไหน
ทำได้ค่ะเนี่ยค่ะก็คือ
อา ๆทำให้
ขอขอดู
ๆไหนคะ
เปิดมา
ดูหน่อย
ลีลา
ปุ๊บใช่
ทำให้ดู
ได้ไหมจ๊ะ
ไหมคะก็คือว่าเราแค่
หน่อย
ถ้าอยากได้เหมือนข้างโน้นน่ะ
หนีบ เนี่ยแนนให้ช่างทำมาแล้วครึ่งหนึ่งจะได้
ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่า before after คือยังไงนะคะ
อ่าไหนดู
ค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บเราจับเนี่ยค่ะเทคนิคก็คือว่าตัวนี้เนี่ยตัวทำความร้อนเขาจะอยู่ด้านใน
สิจ๊ะ ฮะฮะ
ค่ะ
นะคะเราก็หนีบผมเรามาปั๊บเสร็จแล้วเราก็บิดข้อมือแล้วก็ค่อยๆไหลลงมาค่ะ
เฮ้ย
ค่อย ๆลูดลงมา
แค่นี้เองแค่นี้
แต่เธอดูชำนาญมา
แค่นี้
เอง
กนะ แค่นี้เบียดคนแบบบลึบ
ใช
แสดงว่าต้องทำ
เออ
่
ตลอดแน่ทำเองใช่ไหมคะปกติแล้ว
ใช่
ใช่ค่ะแนนเป็นคนชอบทำผม
เฮ
เฮ้ย
เอง
นี
้ย
่
แค่นี้เองก็ได้แล้วค่ะคุณผู้ชม
เด้งดึ๋งด่างมาก
เฮ้ยเด้งกว่าเด้งกว่าของที่ช่างทำอีก
ค่ะแล้วที่สำคัญ
ว้าย
<laughs>
ช่างได้ยินหรือเปล่าเขาอยู่ข้างนอกหรือ
ไม่
คือแบบ
เปล่า
เดี๋ยวจะได้ให้ช่างใช้อันนี้ไง
ว่า ภูมิใจนำเสนอจริงๆแล้ว
เออเออ
เออ
คือ
ไม่ดูทำง่ายอ่ะ
ทำง่ายทำง่ายคุณผู้ชมค่ะ
แล้วดูร้อนแบบรวดเร็วไม่ต้องแช่นานเนาะ
ใช่ร้อนเร็วแล้วก็แบบว่าอยู่นานด้วยค่ะคือเครื่องนี้เนี่ยกล้าพูดเลยว่าเหมือนอย่างนั้นตั้งแต่ได้เครื่องนี้มาเนี่ยคือทิ้งสเปรย์ไปเลย
อืม
เพราะว่าคือหนีบสมมุตินันหนีบตัวอุณหภูมิสูงสุดคือสองร้อยยี่สิบ
เออ
ค่ะ
องศาเนี่ยค่ะแนนไม่ต้องฉีดสเปรย์ก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วอยู่ได้ถึงพรุ่งนี้ด้วยถ้าไม่สระผม
อ้าว
โอ้
โอ
ดูแบบนี้แล้ว
้
จริงๆจริง
แน่
เฮ้ย
เนยเออแนน
ๆอย่างถ้าสมมุติ
โอ้
<laughs>
แนน
ย
อย่า
แนน
แนนโอ้
สับสนอย่าสับสน
แนน
ย
อย่าสับสนอย่าสับสน
เออแนนเนินนุ้ยโอ้ย
ค่ะ
<laughs> เออใช่
นอน
นอน
นอนนอนเออ
นอนเถอะนอน
ออกแนวแบบว่า
แพงไหมอ่ะแนน
ไม่แพงเลยคือจริงๆอ่ะตอนแรกที่ปล่อยมาเนี่ยก็ว่าคุ้มมากแล้วเพราะว่าของ
ค่ะ
ค่ะ
เดิมเนี่ยคือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่มันอย่าลืมว่ามันเปลี่ยนได้สามแกนในเครื่องเดียวแต่ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นที่คุ้มกว่าตอนที่แนนซื้อมาอีกนะคะตอน
อ่ะ อ่ะโอเค ค่ะ
อ๋อ
นี้เนี่ยคือราคาจากปกติ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะแล้วเขา
ค่ะ
ค่ะ
แถมให้ด้วยมีตัววิตามินวิตามินตัวนี้เนี่ยคุ้มมากใช้ได้กว่ากระปุกหนึ่งในประมาณเดือนกว่าๆสองเดือนให้
ค่ะต้องบำรุง
ค่ะ
สองกระปุกเลย
ผม ให้สอง
อันนี้เป็นวิตามิน
อืมได้
กระปุก
โยเกิร์ตเซรั่มนะคะ
สองกระปุกเลย
ค่ะ
สองกระปุกในมูลค่า
อ๋อ
ค่ะ
ห้าร้อยบาท
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีกระเป๋าหนังเป็นกระเป๋าหนังสีชมพูสดใสสีเหมือนของ
พกพาไป
Maxi Styler เลย
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้หนึ่งชิ้นทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วมูลค่าก็คือ
อืม
สามสามพันเก้าร้อยเก้าสิบค่ะ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่โทรมาในรายการของเรา
ค่ะ
ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ ห้า นะคะ
ค่ะ
ยี่สิบ สายแรกเท่านั้นเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็คือได้หมด้นี่เลย
เฮ ย หมด
อืม
คุ้มคุ้ม
เลย
คุ้มอ่ะ
เวอร์คุ้ม
คุ้ม
เออนะ
เวอร์จริงๆคุณผู้
ได้ทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
ชม ค่ะ
ย้ำเบอร์
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ ห้า
ค่ะ
ต้องรีบโทรนะคะเพราะ
ค่ะ
ถูกต้องแล้ว
ว่า Maxing Styler ไม่ขายที่ไหน
ระหว่างนี้
ไม่ๆ
มีเฉพาะที่
อืม
ที วี Direct เท่านั้นนะคะ เพราะ
โอ
ค่ะ
ว่าจริงๆบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราแบรนด์เนี้ย
้
Maxi Styler เนี่ยเป็นแบรนด์ในเครือของ Le Sacha
ค่ะ
ซึ่งถ้าหากพูดถึง
ค่ะ
Le Sacha เนี่ยทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว
ใช
ค่ะ
ว่าเป็นเครื่องห่นีบผมที่ช่วยถนอมเส้นผม
ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นแบรนด์ต้นๆที่ได้รับความนิยมสูงสุดของประเทศไทย
จริง
เอ้ย
แต่ว่าสำหรับรุ่น
ผมสวยแล้วอะ
คือเสร็จแล้วอ่ะ
เนี้ย
เออ
ใช่เสร็จแล้วเมาไปทำไปหนีบสี่ที
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ารุ่นเนี้ย คือเขาให้เฉพาะเป็นของ ที วี Direct เท่านั้น
อ่ะเพราะฉะนั้นรีบโทร
อืม
นะคะ
เลยนะคะ
ค่ะ
ศูนย์สอง เจ็ดเก้าศูนย์ สามสองสี่ห้า นะคะอ่ะ
ใช่แล้วค่
ค่ะ
รีบโทรค่ะอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณแนนด้วยนะ
ะ
ยินดี
จ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
มากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตถือไว้ก่อน
โอ้โฮ สวยเลยอะ
ใช่ ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งไปไหน อาจารย์ธัญวัฒน์ยังอยู่กับเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จะพาไปดูธุรกิจอะไรนั้นพักกันสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนโดย Maxi Styler ร้อยวันร้อยทรง โทร ศูนย์สอง เจ็ดเก้าศูนย์ สามสองสี่ห้า